The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมชื่อเด็กชายแดเนียล เพรเลต อายุสิบเอ็ดปีเป็นชาวเยอรมัน คุณพ่อเป็นชาวเยอรมัน คุณแม่เป็นคนไทย ผมเกิดที่เมืองมิวนิกเยอรมนีเมื่อเดือนสิงหาคมสองห้าสี่เจ็ด ผมมีโอกาสได้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดพุทธเอาส์บวก เพราะพระอาจารย์บอกว่า ถ้าผมบวช บุญบวชจะช่วยให้แม่ผม ที่ป่วยเป็นมะเร็งที่ไตอาจจะหายได้ ช่วงที่ผมบวช พระอาจารย์ได้สอนธรรมะและให้ดูภาพนรกสวรรค์จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ทำให้ผมได้รู้จักพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ คุณยายอาจารย์และคุณครูไม่ใหญ่ ผมชอบสวดมนต์พร้อมเพื่อนๆเพราะฟังแล้วไพเราะมาก ผมชอบไปนั่งสมาธิกับเพื่อนๆที่ป่าช้า ในปีสองห้าสี่แปดนี้ผมก็จะบวชอีกครับ หากผมโตกว่านี้ผมตั้งใจจะบวชตลอดชีวิตครับ เมื่อเสร็จการอบรมแม่ผมก็ติดจานดาวธรรม พอผมกลับจากโรงเรียน ผมจะมาดูรายการอนุบาลฝันในฝัน ผมชอบเพลง คุณรู้ไหม คุณนั้นเคยตาย ชอบมากเลยครับ และผมชอบเต้นโดยเฉพาะท่าหงายหลังลงบนที่นอน เวลาที่เนื้อเพลงบอกว่ากลัวก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ต้องตาย เหมือนภาพการ์ตูน และเมื่อถึงรายการ Case Study แม่ผมจะแปลให้ฟัง ทำให้ผมเข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องโทษภัยของเหล้าเบียร์ผมจึงขอความเมตตาหลวงพ่อของครูไม่ใหญ่ฝันให้ฝันให้ด้วยนะครับ พ่อของผม เป็นคนดื่มเหล้าเบียร์สูบบุหรี่จัดมาก ตอนที่พ่อยังไม่แต่งงานกับแม่ พ่อเคยเมา และขับรถไปชนกับรถที่มีสามีภรรยาสูงอายุ ทำให้ฝ่ายสามีเสียชีวิตทันที ตอนนั้นพ่อผมอาการโคม่า ทำให้ญาติต้องเสียเงินมากมายเพื่อรักษาพ่อที่โรงพยาบาล และเมื่อออกจากโรงพยาบาลก็ถูกศาลตัดสิน ให้จ่ายเงินจำนวนมากให้ญาติของผู้ถูกรถชน ย่าพยายามขอร้องให้พ่อให้พ่อเลิกดื่ม แต่พ่อผมก็ยังเลิกไม่ได้ เมื่อพ่อแต่งงานกับแม่และผมเกิดมาจำความได้ ผมก็เห็นพ่อชอบดื่มเบียร์และสูบบุหรี่มาก ทุกวัน เมื่อพ่อกลับจากทำงาน สิ่งที่พ่อทำเป็นอันดับแรก ไม่ใช่เข้ามาโอบกอดลูกเหมือนพ่อคนอื่นๆแต่พ่อจะเอาแต่นั่งดื่มเบียร์ ดื่มดื่มดื่มวันละอ่ะสันนิษฐานที่กี่ขวด
สิบขวบ
สี่ขวด
สิบห้า
แปดถึงสิบขวด
โอ้
โดยไม่สนใจใครเลย ระหว่างที่พ่อดื่มอยู่นั้น ถ้าผมและพี่สาวออกมาวิ่งเล่น พ่อก็จะดุอย่างเกรี้ยวกราด ผมกับพี่สาวต้องแอบนั่งเล่นอยู่ในห้องเท่านั้น เวลาพ่ออยู่ในบ้าน ผมอยากให้พ่ออุ้มผมบ้าง เล่นกับผมบ้าง หรือพาผมออกไปเดินเล่น ซื้อไอศครีมกิน เหมือนกับเด็กคนอื่นๆบ้าง ผมอยากอยู่ใกล้พ่อ ได้พูดคุยกับพ่อบ้าง ผมคิดว่านี่คือคำวิงวอนในใจของลูก ทุกเชื้อชาติทุกภาษา ที่มีพ่อติดเหล้าเบียร์ ทั้งๆที่พ่ออยู่ในบ้านแต่ผมก็ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อเลยตลอดชีวิต พ่ออยู่กับเหล้ามากกว่าอยู่กับลูก ผมไม่กล้าเข้าใกล้พ่อ และในที่สุดพ่อก็เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ถ้าไม่ได้ดื่มจะหงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน กลายเป็นพ่อที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม และก็เป็นโรคมะเร็งกล่องเสียง ซึ่งแพทย์ให้รักษาโดยการผ่าตัด และห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เด็ดขาด แต่พ่อก็หยุดไม่ได้แล้ว พ่อติดมากจนเข้าสายเลือด แม้ขณะที่พ่ออยู่ระหว่างผ่าตัดกล่องเสียงและนอนพักที่โรงพยาบาล พ่อยังอุตส่าห์แอบหนีมาดื่มเบียร์ที่เก็บไว้ในรถที่จอดไว้ในโรงพยาบาล แม่สอนผมว่าเหล้าเบียร์เป็นสิ่งไม่ดี มีแต่โทษภัย ผมเกลียดมันมากเลยครับ และผมก็เกลียดคนใจร้ายที่ผลิตมันขึ้นมาด้วยครับ เพราะมันทำให้ครอบครัวของผมมีความทุกข์มาก แม้ว่าพ่อไม่เคยไม่เคยทำร้ายร่างกายเรา แต่พ่อก็ทำร้ายจิตใจพวกเราทุกคน ต่อมาแม่เครียดมาก ทนพ่อไม่ไหว จึงฟ้องหย่า เมื่อศาลตัดสิน พ่อจึงต้องออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น ตอนนั้นผมเห็นพ่อเสียใจ เพราะพ่อก็ไม่อยากจากไป พ่อยังอยากมีลูก มีภรรยา แม้ว่าพ่อไม่เคยทำหน้าที่พ่อเลยก็ตาม หลังจากพ่อออกจากบ้านไปสองสามวัน พ่อก็ใช้ปืนยิงตัวเองทะลุหัวใจตาย ถึงแม้ว่าผมจะไม่ผูกพันกับพ่อ แต่ผมก็ยังอยากมีพ่อครับ ผมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นๆในโลกนี้เลย ผมไม่อยากให้มีเหล้าเบียร์บุหรี่อยู่ในโลกใบนี้เลย แม่ของผม ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ผมรักแม่มาก เพราะแม่ใจดี แม่เริ่มป่วยเมื่อเดือนมกราคม สองห้าสี่เจ็ด ด้วยโรคมะเร็งที่ไต แพทย์ผ่าตัดเหลือไตข้างขวาด้านเดียว แม่ต้องเสียเงินค่าฉีดยาทุกวัน แต่แม่บอกว่า ถ้าได้เงินค่าประกันสุขภาพมา แม่จะมาสร้างองค์พระประจำตัวอีก วันที่ผมได้บวช แม่ร้องไห้ปลื้มใจมาก เพราะเห็นผมสวดให้พรเป็นภาษาบาลี ตอนนี้แม่ผมและพี่สาวจะมานั่งสมาธิพร้อมกันตอนสองทุ่มทุกวัน พร้อมกับเปิดดาวธรรมและฟังเสียงหลวงพ่อนำนั่งสมาธิ ตอนนี้แม่ผมอาการดีขึ้นมากแล้วครับ พี่สาวของผม เป็นโรคภูมิแพ้เกสรดอกไม้ เมื่อเป็นจะคันตาคันจมูก มีน้ำตาน้ำมูกไหลมาก และตัวของผมก็เป็นโรคหอบหืด หายใจไม่ออกทุกครั้งเมื่อเป็นหวัด ต้องใช้เครื่องช่วยขยายหลอดลมจึงจะดีขึ้น คำถาม พ่อผมตายแล้วไปไหน กรรมอะไรทำให้พ่อยิงตัวตาย การที่แม่ผมเครียดจากพฤติกรรมของพ่อ และฟ้องหย่า และพ่อก็ยิงตัวตาย แม่จะได้รับ วิบากกรรมหรือไม่ จะแก้ไขอย่างไร บุญที่ผมบวชสมณเณร และแม่ผมได้สร้างพระสามแสนปลื้ม ได้สร้างเสาแก้วพันปี พ่อได้รับหรือไม่ครับ ทำไมแม่พี่สาวและผมต้องมาอยู่กับพ่อ ที่ให้ความสำคัญกับเหล้ามากกว่าครอบครัว บุพกรรมใดแม่จึงเป็นมะเร็งที่ไต บุญที่แม่สร้างองค์พระ บุญบวชและตั้งใจนั่งสมาธิของผม จะช่วยแม่หายเป็นปกติได้ไหมครับ แล้วผมจะต้องทำอย่างไรจึงจะช่วยแม่ได้ครับ บุพกรรมใดทำให้พี่สาวเป็นโรคภูมิแพ้และผมเป็นหืดหอบ พี่สาวและผมจะหายจากโรคเหล่านี้ไหม ต้องแก้ไขอย่างไรครับ ทั้งๆที่ผมเป็นชาวเยอรมัน แต่ทำไมผมถึงชอบชีวิตสามเณร แล้วก็อยากบวชตลอดชีวิต ผมจะทำได้สำเร็จไหมครับ แม่พี่สาวและผม เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือไม่อย่างไรครับ นี่ก็เป็นคำถามสั้นๆสำหรับหนูน้อยดาเนียลจากเยอรมันนะจ๊ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วนำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
พ่อยิงตัวตายเพราะ กรรมในอดีต ชาติหนึ่ง เคยผิดหวังในชีวิต ด้วยเรื่องธุรกิจการงานและครอบครัว เลยหาทางออกด้วยการผูกคอตาย นั่นในชาตินั้นนะจ๊ะ นิสัยนี้จึงติดข้ามชาติมา เมื่อประสบทุกข์ของชีวิตก็หาทางออกด้วยการฆ่าตัวตายจ้ะ ตายแล้วก็ดิ่งไปในมหานรกขุมหนึ่งทันที เพราะจิตเศร้าหมองมากด้วยกรรมฆ่าตัวตายส่งผลก่อน ก่อนกรรมดื่มน้ำเมาเป็นอาจินจ้ะ กำลังยิงตัวเองตาย โดยอยู่ในท่ายิงตัวเองตายตอนเป็นมนุษย์ ท่าเดียวกับตอนเป็นมนุษย์ ตายแล้วตายอีกทุกข์ทรมานมาก และนายนิริบาลก็ถือขวดน้ำกรดสีดำร้อนคอยกรอกสลับยิงตัวตาย แต่ก็ยังจะต้องไป มหานรกขุมห้าอีกนะ ต้องอยู่ขุมหนึ่งนี้ยาวเลย แม่ไม่ได้มีเจตนาให้พ่อยิงตัวตาย แต่แม่เนี่ยเครียด เพราะพฤติกรรมของพ่อเลยฟ้องหย่า ดังนั้นแม่ก็ไม่ได้มีวิบากกรรมใด มันเป็นกรรมเก่าของพ่อกับกรรมใหม่ด้วยจ้า กรรมเก่าที่ฆ่าตัวตายมามันเป็นผังสำเร็จ ทำทีมันต้องไปใช้อย่างนี้หลายทีไปทำอย่างนี้หลายๆที ส่วนบุญบวชและสร้างเสาแก้วพันปีอุทิศไปให้พ่อนั้นท่านยังไม่ได้รับ เพราะวิบากกรรมยังหนาอยู่ แต่บุญไปคอยอยู่ที่ยมโลกจ้า แม่พี่สาวและลูก ต้องมาเจอพ่อที่ให้ความสำคัญต่อน้ำเมา มากกว่าครอบครัวเพราะ ในอดีตทั้งสามคน ก็เคยมีเศษกรรมที่ดื่มสุรามา คือทั้งแม่ทั้งพี่สาวและลูกแหละ แต่กรรมเบาบางแล้ว จึงทำให้มาเจอพ่อ และพ่อบ้านอย่างนี้จ้า แม่เป็นมะเร็งที่ไตเพราะกรรมในอดีตอ่ะมะเร็งที่ไต
ใจ ดอกโพธิ์แล้วก็ปาณาติบาต
จ้า เราศึกษากันมาหลายเคสแล้ว กรรมในอดีตแม่เป็นเศรษฐีนีมีสมบัติมาก มักจะให้ใครกู้เงินโดยรับจำนองที่ดิน แล้วคิดดอกโหด มีอยู่ครั้งหนึ่งได้ปล่อยเงินกู้แก่ลูกหนี้ โดยลูกหนี้เอาเรือกสวนไร่นามาจำนอง แล้วคิดดอกโหดดังกล่าว จนลูกหนี้เนี่ยไม่อาจจะใช้คืนได้ จึงได้ไล่ลูกหนี้ออกจากที่ แต่ลูกหนี้น่ะไม่ยอมออก จึงได้ส่งนักเลงไปทำร้าย จนเขาบาดเจ็บหนัก บุญที่แม่สร้างองค์พระและบุญบวชของลูก แล้วตั้งใจนั่งสมาธิสมาธินี้ ก็จะช่วยให้แม่อายุยืนยาวขึ้น เพื่อสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้มีโอกาสปฏิบัติธรรมให้ได้เข้าถึงพระในตัว ลูกต้องทำองค์พระภายในตัวเองให้ใสๆก็จะช่วยท่านได้ดีขึ้นจ้า จะช่วยแม่ได้ พี่สาวลูกเป็นโรคภูมิแพ้เพราะ วจีกรรม ในอดีตชอบพูดทำให้คนระคายเคืองใจ เหมือนเหมือนผงกระตาเคืองตางั้น มันก็แป๊บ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  แต่นี่คือเคืองใจใจมันก็แป๊บแป๊บ ส่วนตัวลูกที่เป็นโรคหืดหอบเพราะ ใช้แรงงานสัตว์ในอดีต คือ เป็นทหารม้าน่ะ ควบจนม้าเหนื่อยมากจ้ะ แต่ก็มีสิทธิ์หายได้ทั้งคู่ แต่พยายามดูแลสุขภาพตัวเอง เช่นให้มันออกกำลังกายดื่มน้ำ ตลอดดูแลเรื่องอาหารการพักผ่อนเป็นต้นนั่นแหละ แล้วก็ให้พูดแต่ปิยวาจาจ้า ทั้งๆที่ลูกเป็นชาวเยอรมันแต่ชอบการบวชเพราะในอดีต ลูกก็เคยบวชมาก่อนแต่ยังไม่ได้บวชตลอดชีวิต บวชอย่างเงี้ยมาติดต่อกันมาหลายชาติ จึงมีความคุ้นเคยกับการบวช อีกประการหนึ่ง ต้องการให้แม่มีความสุข จึงบวชให้แม่เพราะเห็นแม่ชอบด้วย ดังนั้นชาตินี้ ก็ตั้งก็ต้องตั้งใจให้ดี จนกว่าจะโต เมื่อโตแล้วก็อย่าให้ความคิดดีๆที่อยากจะบวชหายไปนะจ๊ะ ก็จะเพิ่มบารมีการบวช ได้มากขึ้นจ้ะ แม่ก็เคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะแบบตามอารมณ์ ดังนั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน พี่สาวเคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะ เช่นเดียวกันกับแม่ และก็ทำตามอารมณ์เหมือนแม่เหมือนกันทำบุญ ส่วนตัวลูกเองนะสร้างบารมีกับหมู่คณะมามากกว่าแม่ และพี่สาว โดยเป็นกองเสบียงและเผยแผ่ ดังนั้นชาตินี้ขอให้ตั้งใจสร้างบารมีให้ยิ่งกว่าที่ผ่านมา และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.